สดใสเริ่มต้นวันใหม่อยู่อย่างคนสูงวัยหัวใจไม่เคยแก่ ทำตัวสดชื่นกระปรี้กระเป๋าแต่เตรียมดูแล หัวใจให้แจ่มใส ตรวจเช็คจิตใจให้แข็งแรงออกกำลังฟิตร่างกายในโลกใบใหม่ยังต้องเรียนรู้กันต่อไป ท่องเที่ยวโรงเรียนออนไลน์พบปะเพื่อนญาติมิตร เดินสายทำบุญ พอปลูกต้นไม้เล่นอินเทอร์เน็ตคบเพื่อนในเฟซบุ๊ก แชร์แชทเล่นไลน์ ว่างนั่งสมาธิกันโลกบางครั้งก็วุ่นวายเรียนรู้กับสิ่งใหม่สนุกเข้าไว้ได้ทุกครา สุขกายสุขใจอย่างนี้อยู่อย่างชาญชรา
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการชาญชรา รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่าน มาเตรียมความพร้อมเพื่อก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุด้วยความรู้และปัญญาค่ะ คุณผู้ชมคะ ปัจจุบันประเทศไทยของเรานะคะ ผู้สูงอายุนั้นเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งภายในบ้านของตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วการอยู่บ้านเพื่อความปลอดภัย และการออกแบบบ้านอย่างไรให้น่าอยู่ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ การที่จะอยู่บ้านแล้วมีความสุขค่ะ จะต้องมีความปลอดภัยหนึ่งเลยนะคะ และสองบ้านจะต้องมีการออกแบบให้น่าอยู่ มีอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อความสะดวกสบายเพื่อผู้สูงอายุแน่นอนค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ วันนี้เราจะมาพูดคุยนะคะ กับรองศาสตราจารย์ไตรรัตน์จารุทัศน์ ท่านเป็นหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญ เฉพาะทางการออกแบบสภาพแวดล้อมเพื่อทุกคน คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะคะ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปลา
ค่ะ พูดถึงในเรื่องของปัจจุบันค่ะอาจารย์คะผู้สูงอายุนั้นเกิดอุบัติเหตุในบ้านบ่อยครั้ง
ครับ ใช่ครับ
และแน่นอนพอเกิดอุบัติเหตุปุ๊บอาจารย์คะ ใช้ชีวิตไม่เป็นปกติแล้วค่ะใช้ชีวิตไม่มีความสุขแล้วการออกแบบบ้านสำคัญอย่างไรต่อผู้สูงอายุคะอาจารย์คะ
ใช่ใช่ฮะ ใช่ ครับ ครับครับสำสำคัญมากครับเอ่อจากตัวเลขของกระทรวงสาธารณสุขนี่เรามีผู้สูงอายุที่มีอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยหนึ่งปีประมาณปีละหนึ่งพันคน
โอ้โห
เพราะฉะนั้นคือวันละสามคนเนาะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเป็นเขาเรียกเป็นโรคสมัยใหม่เป็นโรคอุบัติใหม่
ค่ะ
นอกจากโควิดแล้วก็มีเรื่องหกล้มนี่แหละ
อืม
ของผู้สูงอายุนะครับเพราะว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่ก็จะอยู่บ้านเดิม
ค่ะ อืม
แล้วก็คนไทยส่วนใหญ่ซื้อบ้านตอนแต่งงาน
ค่ะ
ตอนอายุสามสิบ สามสิบห้า
อืม
พันบ้านที่ท่านอยู่ประมาณสักสามสิบปีมาแล้วเนี่ยก็เป็นบ้านคนหนุ่มสาวสมัยนั้น
ค่ะ
สูงอายุปุ๊บก็ยังอยู่บ้านเดิมบ้านที่มีสเต็ปห้องน้ำมืดยังต้องเดินเดินขึ้นไปขึ้นห้องนอนชั้นบนพวกนี้ก็เป็นจุดก็เรียกจุดนัดพบสำหรับผู้สูงอายุทั้งทั้งสิ้นเลย
อืม ค่ะ
ซึ่งมีสามจุดในคือในบ้าน
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ ก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะหกล้มในห้องน้ำ
ห้องน้ำบันได
บันได
และที่เพิ่มคือเตียงนอนเพราะว่าห้องน้ำกับกับบันไดเตียงนอนเนี่ยมันมี
ค่ะ
มันมีการเคลื่อนไหวของผู้สูงอายุ ก็มีโอกาสจะเกิดหน้ามืดเป็นลมได้
ค่ะ
แล้วก็เผอิญว่าสามพื้นที่เนี่ยมันจะมีตัวแปรที่คล้ายๆกัน อย่างเช่น
อืม
ส่วนใหญ่ก็มักมักจะลื่น
ค่ะ
พื้นห้องน้ำเป็นกระเบื้อง พื้นชั้นบนเป็นไม้ปาเก้นะครับ ลื่นมืด แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมี
อืม
step ด้วย
ค่ะ
ห้องน้ำมี step บันไดมี step เตียงนอนในเวลาผู้สูงอายุก้าวลงจากเตียงเนี่ยแล้วถ้าเกิดเตียงสูงกว่าขาที่เขาวางที่พื้นไม่ได้เนี่ยฮะโอกาสจะสลิปจะลื่นจากเตียงนอนก็จะสูงมาก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ปัจจัยในการออกแบบที่อยู่อาศัยเพื่อผู้สูงอายุคืออะไรคะอาจารย์คะ
ครับก็มีสี่ข้อ
อืม
ข้อแรกคือต้องคือต้องมีความปลอดภัย
ค่ะ
นะครับก็สามจุดเมื่อกี้ห้องน้ำบันไดเตียงนอนเนี่ย
ค่ะ
ก็น่าจะมีราวจับนะครับแล้วก็ระยะในการนั่งชักโครกหรือว่าขึ้นก้าวลงบันไดเนี่ยมันจะมีระยะที่ที่ที่เหมาะสมต้องไม่สูงไม่ต่ำเกินไปถ้าจะให้ดีเนี่ยก็น่าจะย้ายห้องนอนลงมาข้างล่าง
อืม ค่ะ
คือคือไม่มี step เลยแล้วก็สามพื้นที่นี้อาจจะต้องเพิ่มเพิ่มเรื่องแสงสว่างหน่อยนะครับเรื่องแรกสำคัญที่สุดคือเรื่องความปลอดภัย
อืม ค่ะ อืม
อันที่สองคือพอผู้สูงอายุมากขึ้นกล้ามเนื้อขาเราก็ไม่ค่อยมีแรงแล้วบางคนก็มีปัญหาเรื่องเรื่องสายตา
ค่ะ
อาจจะเป็นต้อกระจกต้ออะไรพวกนี้ฮะเพราะงั้นท่านอาจจะมองไม่เห็น
อืม
เพราะงั้นการเข้าถึงก็เป็นเรื่องที่ที่ค่อนข้างสำคัญ
ค่ะ
พื้นที่ที่แกใช้บ่อยๆนะฮะห้องน้ำห้องนอนห้องกินข้าว
อืม
ห้องแม้กระทั่งระเบียงหน้าบ้านต้องมีแสงสว่างที่เพียงพอแล้วก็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 ไม่ควรจะมี step ด้วยคือสามารถใช้พื้นที่ในบ้านโดยไม่ต้องก้าวย่างสะดุดอะไรได้ดีนะครับอันที่สามก็เป็นเรื่องต้องควรจะสามารถสร้างแรงสามารถสร้างแรงกระตุ้นได้
ค่ะ ค่ะ
ปกติเราก็จะค้นพบว่าผู้สูงอายุก็จะอยู่ในห้องเก่าๆรกๆทึมๆ
อืมค่ะค่ะ
ซึ่งซึ่งไม่ถูกนะฮะ
ค่ะ
เพราะตาท่านจะไม่ค่อยไม่ค่อยมองเห็นแสงสว่างได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ควรจะจัดระเบียบบ้านบ้านใหม่
อืม
นะครับก็เป็นเรื่องปกติที่ผู้สูงอายุมักจะมักจะชอบสะสมของก็จะก็จะรกหน่อย
ค่ะ สะสมของเก่า
ใช่ใช่ฮะพอพอรกปุ๊บก็จะบรรยากาศจะไม่ค่อยดีแสงไม่เข้าฝุ่นเยอะมันต้องจัดบ้านให้ให้โล่งโปร่งสบายแล้วก็อาจจะเติมสีสันด้วยผ้าม่านฟูกที่นอนหมอนมุ้งหรือว่าต้นไม้อะไรก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
แล้วเรื่องสุดท้ายคือปลอดภัยเข้าถึงได้สร้างแรงกระตุ้นแล้วก็ต้องต้องสามารถที่จะดูแลรักษาได้ง่าย
อืม
อย่าไปหวังพึ่งแบบลูกหลานหรือว่าคนดูแลที่บ้านนะฮะ
ค่ะ
คือถ้าผู้สูงอายุมีพื้นที่ที่ใหญ่เกินไปเนี่ยเราเรามีประสบการณ์ผู้สูงอายุอยู่กันสองสองสองคน
ค่ะ
นะสามีภรรยาแล้วก็เป็นบ้านสองชั้นลูกก็จบแล้วก็ทำงานไปข้างนอกหมดละอยู่สองคนอยู่บ้านร้อยหนึ่งร้อยตารางวา
ค่ะ
บ้านสองชั้น
อืม
สามห้องนอนเนี่ยฮะ
ค่ะ
ดูแลไม่ไหว
อืม
ฝนตกทีก็แบบปิดประตูไม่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 ครบเงี้ยฮะ
ค่ะค่ะ
ท่านท่านท่านปล่อยบ้านหลังเนี่ยให้คนอื่นเช่า
อืม
นะฮะแล้วก็อพยพมาอยู่ที่เป็นโปรเจกต์บ้านผู้สูงอายุของสภากาชาดไทยชื่อสว่างคณิเวศ
อ๋อ ค่ะ
ห้องเล็กๆสักสามสิบตารางเมตรท่านซื้อไปสองห้องติดกันนะฮะ
ค่ะ
จากจากบ้านหนึ่งร้อยตารางวาพื้นที่ประมาณสักสามร้อยตารางเมตรนะฮะเหลือบ้านหกสิบตารางเมตรได้ไงเป็นคอนโดปรากฏว่าอยู่สบายเพราะว่าดูแลรักษากันกันสองคนได้ง่าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องดูแลรักษาง่ายหน่อยครับ
ค่ะ จริงๆแล้วคุณผู้ชมอาจจะมองว่า เอ๊ะ การอยู่ในบ้านเนี่ย สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับ
มากน้อยแค่ไหน จริงๆสำคัญมากๆเลย
สำคัญมากสำคัญมาก
เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะคุณผู้ชมคะ ถึงแม้ว่าบ้านจะใหญ่โตแค่ไหน อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปว่าบ้านสามชั้นสี่ชั้นอาจจะไม่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุเพราะจริงๆแล้วผู้สูงอายุจะต้องอยู่ชั้นล่างสุดเลย
ครับ ถูกต้อง ใช่ครับ
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอย่าให้ท่านเดินขึ้นบันได
ถูกต้อง
ก็จะดีที่สุด
ถูกต้องครับ
ค่ะ อาจารย์คะแนวทางในการออกแบบเรามีการออกแบบในรูปแบบใดบ้างคะที่ผ่านมา
ครับก็ก็มีอยู่ สองสาม วิธีนะครับวิธีแรกคือส่วนใหญ่เนี่ยคนไทยยังอยู่ที่เดิม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครถ้าเกิดจำเป็นต้องต้องต้องให้พ่อแม่อยู่บ้านด้วย
อ่า
ก็ควรจะรีบมองพื้นที่บ้านชั้นล่างเอาไว้
อ่า
นะที่มีที่ติดกับห้องน้ำ
หา location ใกล้ๆค่ะ
ใช่ครับที่อยู่ในในในพื้นที่เดียวกันอาจจะอยู่ในหลังเดียวกันเลยแล้วก็กั้นเป็นห้องได้
ค่ะ
แต่ควรจะมีห้องน้ำนะครับแต่ถ้าเกิดข้างล่างไม่มีพื้นที่ก็มีพื้นที่ว่างด้านข้างที่จะต่อเติมเป็นหนึ่งห้องนอนได้แล้วมีห้องนอนได้ เอ่ออันที่สองคือถ้าถ้าเกิดที่เดิมอยู่ไม่ได้แล้วคับแคบ เสื่อมโทรมอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องย้ายมาอยู่กับลูกนี่ประเด็นคือเรามักจะแนะนำให้ให้ให้ย้ายพ่อแม่มาอยู่กับลูกเนี่ยให้อยู่ในชุมชนเดิมอยู่ในหมู่บ้านเดิม
ค่ะ ค่ะ
อย่าย้ายข้ามถิ่น
เพราะฉะนั้นความถ้าเปลี่ยนแปลงมากไม่ได้
ข้ามจังหวัด โอ้ยากยาก
ค่ะ
ยากมากเราจะมีปัญหาอย่างอื่นตามมาคือ
อืม
เรากำลังคุยปัญหาเรื่องเดียวคือเรื่องสภาพแวดล้อมเนาะ
อืม
พอย้ายท่านไกล
สังคมสิ่งแวดล้อมอีกอืมอืม
ถูกต้องมากันหมดเศรษฐกิจอะไรด้วยเนี่ยก็ก็จะลำบากนะครับก็ผู้สูงอายุส่วนใหญ่คนไทยจริงแล้วเป็นทั่วโลกนะครับคือคือยังอยากอยู่ที่เดิมให้นานที่สุด
ค่ะ อืม
นะเพราะงั้นลูกหลานก็ต้องเป็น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 ภาระที่ต้องดูแลท่านว่าต้องคุยกันก่อนหกสิบนะฮะว่า
ค่ะ
เกษียณแล้วจะอยู่ที่ไหนอะไรยังไงแล้วก็ตระเตรียมพื้นที่เอาไว้ถ้าเป็นไม่ได้คืออยู่ในบริเวณเดิม
อืม
เอ่อเรามีพี่น้องชาวมุสลิมที่อยู่ทางใต้
ค่ะ
ที่จุฬาก็มีงานวิจัยนะครับคือ คือบ้านมุสลิมก็จะบ้านเล็กๆแต่พอเขาแต่งงานแล้วแยกครอบครัวก็จะอยู่รอบๆล้อมบ้านพ่อแม่เอาไว้
ค่ะ
ซึ่งซึ่งดีมากเลยนะครับลูกหลานก็ยังอยู่ใกล้ๆตัวตัวพ่อแม่พ่อแม่ก็ยังดูแลได้แล้วก็พยายามให้ให้ท่านอยู่ชั้นล่างได้นะครับแต่สำหรับผู้สูงอายุบางคนเนี่ยเกิดเกิดไม่มีลูกหลานนะครับหรือว่าเอ่อไม่ได้แต่งงานเนี่ยก็ก็จะต้องแบบวางแผนล่วงหน้า ไอ้บ้านที่เราอยู่ในปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่เหมาะคืออยู่คนเดียวเป็นอะไรขึ้นมา
ค่ะ อืม
เพื่อนเพื่อนฝูงไม่รู้นะฮะ
ค่ะ
ถึงแม้จะถึงแม้จะมีติดเครื่องติดตามตัวอะไรก็แล้วแต่ ก็น่าจะลองลองวางแผนเรื่องการย้ายมาอยู่โครงการบ้านผู้สูงอายุซึ่งมีมากขึ้นเรื่อยๆถ้าเมื่อก่อนเราก็มีเฉพาะสถานสงเคราะห์คนชราบางแคใช่ไหมฮะตอนนี้
ค่ะ
ภาคเอกชนทำหลายๆโครงการเราอาจจะชักชวนเพื่อนพี่น้องอะไรมาอยู่ด้วยด้วยด้วยกันใน ในโครงการเดียวกันก็ได้ก็จะดีหน่อยครับ
ค่ะ เริ่มต้นจากให้เราดูบ้านเราเองก่อนว่าเราสามารถปรับปรุงภูมิทัศน์ในบ้านเราได้ไหมสมมุติว่าถ้าหากว่าบ้านเราเป็นบ้านเดี่ยว
ใช่ครับ ครับ ครับ
แล้วพอจะมีบริเวณรอบข้าง หรือว่า
ทำห้องนอนทำห้องน้ำได้ไหม
อ่าทำห้องน้ำทำห้องนอนให้กับผู้สูงอายุภายในตัวเลย
ดีที่สุด ใช่ครับ
จะดีที่สุดนะคะแต่ว่าถ้าหากว่าบางท่านอยู่เป็นอาคารพาณิชย์หรือคอนโดล่ะคะอาจารย์จะทำยังไง
ครับ ครับก็ต้อง เอ่อใกล้ๆลูกอยู่ใกล้ๆไหม
อ่า
ถ้าถ้าเกิดเอ่อพ่อแม่อยู่หลังหนึ่งอยู่ตึกแถว
ค่ะ
ลูกก็อยู่หลังหนึ่งซึ่งมีเยอะนะครับก็ง่ายก็ก็ง่าย
อืม ค่ะ
ยังเดินไปมาหาสู่กันได้มีกิจกรรมดูแลท่านได้คอนโดก็คล้ายๆก็ซื้อใกล้ๆกันแต่มันมีประเด็นเรื่องอายุ
อืม ค่ะ
คือคือสมองคนเราเนี่ยจะจะเริ่มเสื่อมตอนอายุประมาณสักเจ็ดสิบปี เพราะฉะนั้นถ้าถ้าจะย้ายท่านออกจากบ้านเดิมนะต้องย้ายก่อนเจ็ดสิบ
ค่ะ
ไม่งั้นก็เราเราจะมีปัญหาว่าหลายคนเข้าใจผิดนะฮะ
ค่ะ
โอ้ยแบบพ่อแม่สบายแล้วไม่ต้องทำงานย้ายมาอยู่บ้านคอนโดใหญ่อย่างดีตอนอายุแปดสิบ
ค่ะ
ก็ผู้สูงอายุก็ไม่คุ้นเคย
อืม
เดินมาข้างนอกปุ๊บกลับมาไม่ถูกแล้วคอนโดก็จะประตูก็คล้ายๆกัน
อืม
บ้านจัดสรรก็หลังคาก็คล้ายๆกัน
อืม
ก็จะหลงได้เพราะงั้น การการเตรียมตัวเรื่องการย้ายเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ต้องต้องเตรียมตัวถ้าใจดีคือตั้งหกสิบเนี่ยต้องต้อง final แล้วว่าจะอยู่ที่ไหน นะครับ
อ๋อนะคะคือถ้าเป็นไปได้เนี่ยอย่าให้ท่านได้ย้ายหลังจากหกสิบ หกสิบนี่คือจะต้องเป็นถิ่นฐานที่จะต้องให้ท่านอยู่ตราบจนวาระสุดท้ายของท่านแล้ว
ใช่ ใช่ก็จะดีมากก็เลือกเอาว่าจะอยู่ที่เดิมจะอยู่กับลูกแล้วต่อเติมหรือจะ
นะคะอืม
ซื้อมาอยู่รวมๆกันก็ได้
ค่ะที่อาจารย์พูดนี่คุณผู้ชมค่ะยังไม่รวมถึงอุปกรณ์ภายในบ้านเลยนะคะ
ครับ
การเตรียมความพร้อมจริงๆในส่วนของสภาพแวดล้อมก็เป็นสิ่งที่สำคัญด้วยเช่นเดียวกันถ้าหากว่าย้ายถิ่นฐานที่ไกลจากที่เดิมหรือว่าที่ที่ผู้สูงอายุนั้นไม่คุ้นเคยไม่คุ้นชิน
ใช่ โอ้ยลำบาก
อันนี้ค่อนข้างลำบากเหมือนที่อาจารย์บอก
เดี๋ยวก็จะเป็นโรค ใช่ครับโรคซึมเศร้าโรคเหงาสังคมไม่มีอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะบางทีเหมือนเราเองเนี่ยในฐานะของอ่าคนวัยทำงานเราก็อาจจะมองว่าโอ๊ยคอนโดเนี่ยอยู่สบายแต่จริงๆแล้วผู้สูงอายุเหมือนที่อาจารย์บอกว่ากว่าจะเดินขึ้นลิฟต์ไอ้ห้องก็เหมือนเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
ตึกบางทีเป็นตึกแฝดอีกค่ะอาจารย์คะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็อาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของการหลงทาง
อ่าฮะ ใช่ ใช่ครับ
นะคะเกิดปัญหาต่างๆตามขึ้นมาอีกทีนี้พูดถึงในเรื่องของการจัดการในตัวบ้านกันบ้างอาจารย์คะอุปกรณ์ช่วยเป็นสิ่งที่สำคัญใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับครับก็ผู้สูงอายุก็จะมาพร้อมกับเรื่องไม้เท้า
อืม
กับราวจับ
ค่ะ
คือทุกที่ที่ผู้สูงอายุเดินไปไหนเนี่ยนะครับก็ก็ต้องมีไม้เท้าเพื่อพยุงตัวเพราะว่าแข้งขาไม่ค่อยดีไม่ค่อยมีแรงแล้วก็บริเวณที่เป็นจุดอันตรายสามจุดเมื่อกี้
อืม
ห้องน้ำบันไดห้องนอนคุณจะมีมีราวจับ
ค่ะ
ซึ่งสามารถนำนำท่านไปได้
ค่ะ
คือราวจับนี่ช่วยช่วยในการทรงตัวแล้วก็ช่วยในการนำนำทางด้วยเพราะว่าหลายๆครั้งผู้สูงอายุก็จะเริ่มมีปัญหาเรื่องตัวตัวตัวสายตา
ค่ะ
จะเป็นต้อกระจกมองไม่ค่อยชัดเลยพวกนี้ฮะนะครับก็จะช่วยพยุงนำทางไปได้
ค่ะ
ก็หลักๆคือไม้เท้ากับราวจับคุณจะอยู่ใกล้มือทุกๆที่เลยนะครับทีนี้
อืมอืม
ออพอเข้าถึงได้ทุกที่ปุ๊บก็จะมีปัญหาเรื่องอย่าให้มี step
ค่ะ
นะก็ต้องเรียบทั้งหมดเลยถ้าเป็นไปได้นะครับบริเวณที่มี step ถ้าจำเป็นนะครับ
อืม
อาจจะต้องแบบมีมีสีสันเตือน
อืม
มีไฟสว่างหน่อยเตือนเตือนได้ครับ
ค่ะ ให้ท่านได้เห็นว่าตรงนี้เป็นทางลาดแล้วนะจะลงบันไดแล้วนะจะขึ้นแล้วนะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ค่ะแต่จะบอกว่าทุกๆที่สิ่งที่ต้องมีคือไม้เท้า
กับราวจับ
ราวจับ
สำคัญมากครับผม
นะคะอันนี้คือสำคัญมากๆอาจารย์คะอยากให้อาจารย์เริ่มต้นจากสมมติว่าถ้าเข้าไปในบ้านปุ๊บอ่ะอันนี้เป็นหน้าบ้านเข้าไปในห้องรับแขกควรจะต้องมีอะไรคะ
ครับ ครับ ก็จริงแล้ว ผู้สูงอายุหกล้มเนี่ยบริเวณอีกจุดหนึ่งคือบริเวณรอยต่อระหว่างภายในภายนอกบ้าน
อา
นะครับไม่ว่าจะเป็นทางขึ้น
ปันบางทีเป็นบันไดขึ้นไปนิดหนึ่ง
จากจากระเบียง ใช่ครับมันจะมีขั้นหนึ่ง
ค่ะ
ที่ต้องโทษสถาปนิกนะออกแบบไม่ค่อยดี จากระเบียงเข้าห้องรับแขกก็จะมีขั้นหนึ่ง
<laughs> ค่ะ
นะครับจากจากครัวไปซักล้างก็จะมีขั้นหนึ่ง
ค่ะ
เพราะงั้นตรงบริเวณตรงนี้อันตราย
อืม
ปกติถ้าเป็นที่ในร่มเรามักจะแนะนำให้ทำให้ทำทางลาดเล็กๆนะฮะที่สามารถเดินได้
อือฮึ
หาได้ติดซะหน่อย
ค่ะ
มีมีหลายหลังเนี่ยเราแนะนำให้ให้ติดตัวแค่แค่เป็นราวจับเล็กๆ
อืม
ที่จะคอยพยุงตัวท่านเวลาท่านจะเปิดประตูอะไรได้
ค่ะ
นะครับบางบางบางบ้านเนี่ยประตูหนักก็จะเปิดเปิดเข้ามาตัวเองก็จะล้มได้
อืม ค่ะ
แล้วก็ตั้งแต่ทางเข้าบ้านเลยนะครับแล้วก็ก็น่าจะมีมีราวจับตรงบริเวณสมมติว่าเขารับแขกแบบปุ๊บห้องรับแขกก็ต้องเป็นเก้าอี้ที่แบบนั่งสบาย
ค่ะ
ไม่นั่งแล้วจมลงไปก็ต้องมีแค่มีเท้าแขนและมีพนักหลัง
ค่ะ
ซึ่งสามารถนั่งได้ที่สำคัญเนี่ยก็คือเก้าอี้เนี่ยคุณจะแบบสมมติว่านั่งแล้วเนี่ย
อืม
ขาต้องต้องเรียบเสมอพื้น
ค่ะ
ขาขาต้องไม่ลอย
อ
คือคือืขาลอยเนี่ยเกิดขึ้นบริเวณห้องรับแขกห้องกินข้าวแล้วก็ห้องนอน
ม ค่ะ
คือถ้าเกิดขาท่านลอยจากเก้าอี้ปุ๊บเนี่ยอย่างเก้าอี้ตัวเนี้ย
ค่ะ
เวลาท่านเดินลงมาท่านอาจจะสลิปแล้วก็ลื่นได้ครับ
อ๋อ เพราะฉะนั้นแล้วในส่วนของเก้าอี้เองก็จะต้องเป็นเก้าอี้ที่เท้าของท่านถึงพื้น
เรียบเสมอพื้น
รีบเรียบเสมอพื้นทั้งทั้งสองเท้านะคะ
ใช่ครับ ครับใช่ครับ
ก็จะถือได้ว่าเป็น เป็นอีกหลักค้ำประกันอีกอย่างหนึ่งแหละที่จะทำให้ท่านนั้นมีความปลอดภัย
ใช่ ใช่ครับ
นะคะ ห้องน้ำก็สำคัญค่ะอาจารย์คะ
ครับ จริงสำคัญที่สุดเลยฮะห้องน้ำเพราะว่าส่วนใหญ่ก็หกล้มในห้องน้ำห้องน้ำเวลาเรานั่งนานๆก็ลุกขึ้นมาถ้าเกิดผู้สูงก็มักจะเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็จะหน้ามืดเป็นลมได้ก็ต้องเลือกตั้งแต่ชักควรจะเป็นชักโครกเนาะ
ค่ะ
ชักโครกที่นั่งแบบสบายขาถึงพื้นเหมือนกันแล้วก็แล้วก็มีราวจับ
ค่ะ ค่ะ
ในหลังหลังอย่างราวจับตัวเนี้ย
อา
ต้องอยู่แบบใกล้ๆตัวเลยคือสามารถหยิบจับไม่ว่าจะเป็นมันมีราวจับทางนอนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค้ำตัวเองขึ้นหรือว่าเราจับทางตั้งที่ดึงตัวเองขึ้นมาได้
ค่ะ
นะครับนะฮะ
ก็ขอให้มีที่ยึดไว้นะคะประมาณนี้คุณผู้ชมคะนะคะเราก็สามารถติดไว้ด้านข้างประตูก็ได้
ใช่ครับราวจับสำคัญ ครับ
หรือว่าบริเวณตรงไหนก็ได้ที่ท่านจะต้องใช้พละกำลังในการพยุงตัวขึ้นนะคะ
ครับ ถูกต้องครับ ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ครับทางเดินข้างอ่างล้างหน้า
อืม
ข้างชักโครกแม้กระทั่งอาบน้ำ
ค่ะ อืม
อาบน้ำควรจะเป็นเป็นมานั่งอาบน้ำเพราะมานั่งเนี่ยก็ควรจะมีราวจับด้วยนะครับทุกที่เลยแม้กระทั่งเตียงนอน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเตียงนอนก็เวลาลุกขึ้นก็มีราวจับซะหน่อยก็จะดีมากก็ค่อยพยุงตัวท่านขึ้นมานะครับ
อืม ค่ะ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุดคุณผู้ชมคะ คือในห้องน้ำ เพราะว่าห้องน้ำเนี่ยเราอาบน้ำนะคะใช้น้ำพื้นมันลื่นนะคะ
ครับ ครับ ลื่น
วันนี้เรามีตัวอย่างด้วยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับใช่ครับนี่ครับนะฮะที่ที่จุฬาก็มีหน่วยวิจัยเรื่องนี้
ค่ะ
นะเราทำเอ่อเขาเรียกเอ่อโมเดลห้องน้ำตัวอย่าง
อืม
นะครับซึ่งซึ่งเดี๋ยวท้ายรายการเนี่ยผมมี คิว อาร์ Code หรือมีมี ไลน์ แอดมาได้ถ้าใครต้องการนะครับ
อาดีเลยค่ะค่ะ
แล้วก็สามารถเอาไปให้ลูกหลานพับจะได้เห็นว่าห้องน้ำชักโครกเป็นยังไงมีราวจับยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะอยากจะให้อาจารย์อธิบายให้เราฟังคร่าวๆนิดนึงค่ะอาจารย์คะว่ารูปแบบของการออกแบบเนี่ยเราจะต้อง
นะครับ
ประมาณยังไงคะ
ครับก็ที่สำคัญที่สุดคือต้องมีพื้นที่วงกลมเนี่ยหนึ่งเมตรห้าสิบที่เป็นที่ว่าง
ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าวงกลมเมตรห้าสิบเนี่ยวีลแชร์สามารถหมุนรอบตัวเองได้
อ๋อเผื่อเผื่อบางท่านเนี่ยเดินไม่ได้ต้องใช้วีลแชร์อย่างเดียวค่ะ
ครับ ครับครับหรือว่าต้องใช้ walker หรือต้องใช้คนพยุงตัวครับนี่หลายคนก็เข้าใจผิดนึกว่าห้องน้ำ
อืม
ยิ่งกว้างยิ่งดี
ค่ะ
นี่ถ้ากว้างกว่านี้ก็เวลาล้มก็ไปจับอะไรไม่ไม่สะดวก
อืม
นะครับจากการวิจัยก็พบว่าเมตรห้าสิบนี่กำลังดี
ค่ะ
คือถ้าล้มไปมามือเนี่ยสามารถที่จะกางแล้วก็
จับอย่างอื่นได้ยังมีราวให้จับนะคะยังมีผนังให้จับยังมี
จับ ใช่ครับ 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 อ่า
อะไรต่างๆให้จับเพราะฉะนั้นหนึ่งเมตรห้าสิบก็ประมาณรอบๆตัวเรา
ใช่ ใช่ครับ ต้องมีที่ว่าง ใช่ครับคือนอกจาก
นะคะไม่เยอะ
วีลแชร์หมุนรอบตัวเองได้มีคนช่วยเหลือแล้วเนี่ยก็เป็นเป็นระยะที่เป็นระยะที่ปลอดภัยด้วย
อืม ค่ะ
นะครับแล้วสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้าชักโครกแล้วที่ฝักบัวเนี่ยก็ต้องมีราวจับแต่ละชิ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับระยะในราวจับเนี่ยคงคงใครสนใจเรื่องระยะต่างๆก็ติดต่อมาได้ทางไลน์
ค่ะค่ะอาจารย์คะถ้าเป็นชักโครกถ้าจะให้ดีควรจะเป็น
ครับ ชักโครกที่มีแท้งน้ำข้างหลัง
ชักโครกแบบ นี้อืม
เอ่อที่แบบมีมีถังน้ำข้างหลังเพราะว่า
ค่ะค่ะ
บางรุ่นไม่มีถังน้ำพอสูงอายุมากๆสักเจ็ดสิบห้าเนี่ย
ต้องก้ม
ใช่ครับมันลำบากมากแล้วก็ปวดหลังแล้วบางทีนั่งก็ไม่ค่อย
ค่ะ อืม
คือถังน้ำเนี่ยมันจะช่วยพยุงเวลาเรานั่งสบายด้วยครับ
ค่ะค่ะ และที่สำคัญเนี่ยถ้าไม่มีตัวชักโครกด้านหลังค่ะคุณผู้ชมคะมันก็จะทำให้น้ำเนี่ยเลอะพื้นแล้วก็เกิดอุบัติเหตุแล้วเก้าอี้นั่งอาบน้ำล่ะคะ
ใช่ครับ ครับใช่ครับก็
ตรงนี้มีความสำคัญยังไง
ช่วยมากคือเก้าอี้นี่นอกจากจะช่วยเรื่องเวลาซักเวลาอาบอาบน้ำแล้วเอ่อเอ่อเอ่อมันจะไม่เลอะไปไกลจะเลอะบริเวณรอบๆเก้าอี้พอเรานั่งอาบน้ำนะครับแล้วก็เก้าอี้นี่ช่วยเรื่องแบบถอดใส่กางเกงถูตัวก็จะสบาย
ค่ะ
คือตอนที่เราทำแบบใส่กางเกงหรือถูตัวในมือเราไม่มีอะไรจับ ก็มันจะล้มตอนเนี้ย
ค่ะ
ยิ่งถูสบู่ด้วยพื้นก็จะลื่นหน่อย
อืม ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเราแนะนำให้ให้นั่งเก้าอี้อาบน้ำซึ่งมีหลายๆแบบนะฮะแล้วก็ฝักพอเรานั่งปุ๊บฝักบัวก็ต้องต้องเตี้ยลงมาหน่อย
ค่ะ
แล้วก็มีราวจับได้ครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีโอ้โหคุณผู้ชมคะวันนี้กลัวว่าเวลาจะไม่พอจังเลยค่ะอาจารย์เพราะว่าเนื่องจากว่าอุปกรณ์ช่วยต่างๆเนี่ยมีเยอะมากเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างแค่บางส่วนนะคะคุณผู้ชม
<laughs> ครับ ครับ
อ่าอย่างเช่นช้อนส้อมทำไมถึงจะต้องเป็นแบบนี้คะอาจารย์
ก็ คือก็กล้ามเนื้อเล็กจะไม่จะไม่ค่อยมีแรงนะฮะก็เพราะว่าเอ่อเส้นประสาทมันเริ่มเสื่อมนะครับก็ต้องมีมีด้ามจับที่ใหญ่หน่อย
อืม ค่ะ อืม
บางบางคนตักกินอย่างนี้ไม่ได้
ท่านจะได้จับกระกระชับมือนะคะอ่า
ใช่ครับใช่ครับซึ่งมีแบบ
มีอุปกรณ์ช่วยจับแบบนี้นะคะ
ใช้สีสดใสหน่อย
ค่ะ
แล้วก็เป็นเอาอะไรมาพัน
อืม
เป็นสายอย่างนี้ก็ได้แล้วก็เป็นท่ออย่างนี้ก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องต้องยอมรับว่าอุปกรณ์ทั้งหลายที่ผมมาโชว์วันนี้
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเราเราเราซื้อจากประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
ในในร้านร้อยเยนนะฮะ
อ๋อค่ะ
สามสิบบาทถ้าไปซื้อที่นู่นที่นี่ก็หกสิบบาท
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยเขามีผู้สูงอายุเยอะ
แล้วเขาจะออกแบบทุกอย่างให้สะดวกสบายไปหมดเลย
ดีมากครับใช่ครับท่านถ้าเสาร์อาทิตย์นี้ว่างๆก็ลองพาคุณพ่อแม่ไปไปซื้อของดู
ค่ะ ค่ะตามร้านสะดวกซื้อทั่วๆไปเลย
จะมี ใช่ครับก็จะมีพวกนี้ก็ช่วยได้นะครับหรือไม่ก็อย่างตัวนี้
ค่ะ
นะตัวนี้คือคือตัวที่ช่วยในการบิด
ค่ะ
คือก็นอกจากมือไม่ค่อยมีแรงจับช้อนส้อมอะไรไม่สะดวกแล้วเนี่ยเวลาบิดลูกบิดหรือว่าบิดก๊อกน้ำก็จะบิดลำบากไอ้ตัวนี้สูงเข้าไปก็บิดลูกบิดได้บิดก๊อกน้ำได้ นี่ทั้งทั้งหมดนี้ก็เป็นอุปกรณ์ช่วยทำให้ให้ผู้สูงอายุเนี่ยใช้ใช้ชีวิตได้อย่างสบายมากขึ้น
ค่ะ
นะครับหรือตัวนี้ตัวนี้ผมชอบมากเลย เป็นกรรไกรตัดเล็บ
ตัดเล็บค่ะ
ฮะที่มีมีเลนส์ขยาย
อ๋อ เพราะปกติแล้วเนี่ยอย่าว่าแต่สูงอายุเลยค่ะ เรายังตัดโดนเนื้อตัวเองเลยค่ะอาจารย์
ใช่ใช่ฮะแล้วด้ามด้ามก็จะใหญ่หน่อย
ค่ะ
นะทีนี้พวกเนี้ยคือคือเพื่อให้ท่านเนี่ยอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วแบบเป็นอิสระ
ค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องพึ่งพาใคร
ค่ะ
นะครับบางทีพวกเราคิดว่าไปดูแลท่านมากเกินไปอาจจะไม่ดีก็ได้นะครับ
ค่ะ
นะฮะ
บางทีท่านอาจจะอยากจะดูแลตัวเองทีนี้ค่ะเราพูดถึงในเรื่องของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆมากมาย
ถูกต้อง
ท้ายนี้อยากให้อาจารย์พูดถึงในเรื่องค่าใช้จ่ายค่ะงบประมาณ
งบประมาณใช่ครับ ก็เป็นเป็นเป็นจุดที่มีปัญหานะครับเอ่อก็มีตั้งแต่อย่างราวจับตัวนี้เนี่ยเราเราเคยซื้อราวจับสเตนเลสมาก็
ค่ะ
ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง ห้าพัน บาทนี่เราไปส่งเสริมให้ชาวบ้านทำเองเป็นราวจับจากตัวไม้ไผ่แต่ข้อต่อเป็นสเตนเลสนะตัวนี้เหลือประมาณห้าร้อยบาท
ค่ะ
คือเราสามารถใช้วัสดุท้องถิ่นที่เหมาะสมได้ถ้าเราส่งเสริมให้ชาวบ้านทำก็จะดีได้นะครับก็ปกติแล้วปรับปรุงบ้านผู้สูงอายุปรับปรุงห้องนอนกับห้องน้ำโดยทั่วไปเนี่ยหลังหนึ่งประมาณสักสองถึงสี่หมื่นบาท
ค่ะ
อยู่ที่สเปคของตัววัสดุซึ่ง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 ไม่แพงเลยถ้าเทียบกับถ้าพ่อแม่เราหกล้มเราต้องไปโรงพยาบาล
อืม ค่ะ เสียมากกว่านั้น
นอนโรงพยาบาลเจ็ดคือเจ็ดคืนเนี่ยต้องประมาณอย่างน้อยแสนหนึ่ง
อืม ค่ะ
อันนี้แบบแค่ สองหมื่น บาททีนี้ถ้าเกิดปรับมากกว่านั้นนะครับเราเคยมีงานวิจัยเนาะ สองหมื่นนี่คือคือคือปรับน้อย
พื้นฐานค่ะ
ใช่ครับแต่ถ้าเกิดมากกว่านี้เนี่ยอาจจะต้องซื้อแบบซื้อเตียงติดตั้งพื้นอะไรใหม่ก็ก็ไม่เกิน สี่หมื่น บาท
ค่ะ
ทีนี้มันมีประเด็นเรื่อง ค่าใช้จ่ายตรงนี้ใครจะเป็นคนออกคือถ้าเรารอให้พ่อแม่ออกเนี่ยไม่มีทาง
ค่ะ
ท่านจะบอกว่าเฮ้ย อยู่มานานแล้วไม่ต้องปรับอะไร
อืม ค่ะ
จริงเป็นหน้าที่ของลูกหลานนะ
ค่ะ
เพราะถ้าพ่อแม่เราไม่สบายนะเข้าโรงพยาบาลเนี่ยก็ลูกหลานก็ต้องจ่าย
อืม
แล้วก็ผู้สูงอายุก็จะมีก็จะมีแบบเขาเรียกข้อจำกัดทางเศรษฐกิจ เพราะเขาอาจจะไม่มีเงินเดือนไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ท่านจะรู้สึกว่าไอ้เงิน สองหมื่น บาท สี่หมื่น บาทนี่มันมันเยอะมาก
ค่ะ
นะครับก็เป็นเคล็ดวิชาสำหรับลูกๆคือ เวลาอย่างผมไปปรับปรุงห้องน้ำให้คุณพ่อเนี่ยยากมากกว่าจะคุยสำเร็จนะครับก็เสียเงินไปประมาณสักสักห้าหมื่นผมก็บอกว่าทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ห้าพัน
ค่ะ
<laughs> แต่ผมชี้ไปเฉพาะชักโครกอันเดียวนะ
ค่ะ ต่อรองก็สามารถพูดคุยนะคะกับทางสถาปนิกที่ออกแบบหรือว่าผู้ที่รับเหมาได้เลย
นะฮะ ครับ
อาจารย์คะถ้าหากว่าสนใจอยากจะติดต่อผ่านช่องทางใดได้บ้างคะปรึกษาในเรื่องของการออกแบบ
ครับ ครับก็นอกจาก นอกจากโมเดลห้องน้ำแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราจะมีเดี๋ยวผมทิ้ง คิว อาร์ code ไว้ให้ข้างล่าง
อ่า
แล้วก็มี ไลน์ นะฮะคือ
ค่ะ
จุฬา ดอท ยู ดี ซี ซี เอช ยู แอล เอ ยู ดี ซี นะครับ
ค่ะ
นะครับนอกจากห้องน้ำแล้วเราจะมีหนังสือ สองเล่มแจกนะครับเป็นคู่มือปรับปรุงบ้านสำหรับผู้สูงอายุ เล่มนี้สำหรับผู้สูงอายุแบบที่แข็งแรงทั่วไปนะครับเล่มนี้พิมพ์สีสันสดใสหน่อยเพราะว่านี่สำหรับผู้สูงอายุที่เริ่มเข้าสู่วัยสมองเสื่อม
ค่ะ
อายุ เจ็ดสิบห้า แปดสิบเนี่ยต้องต้องใช้เล่มนี้
ค่ะ
ก็ทุกท่านถ้าต้องการความรู้เนี่ยก็ add ไลน์หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code มาเข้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 ามาติดต่อเราได้ครับ
ค่ะนะคะก็สามารถปรึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะจากทาง คิว อาร์ Code ที่เดี๋ยวเราจะให้ต่อไปนี้เลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะข้อมูลดีๆนะคะจากรองศาสตราจารย์ไตรรัตน์จารุทัศน์อย่างสูงค่ะขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
ครับผม ขอบพระคุณครับคุณปลาครับ
คุณผู้ชมคะสำหรับการจัดบ้านเพื่อความปลอดภัยของผู้สูงอายุนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ค่ะในช่วงรู้ให้เชี่ยวค่ะเรามีเกร็ดความรู้ดีๆมาฝากกันนะคะว่าจะจัดบ้านอย่างไรให้มีความปลอดภัยต่อผู้สูงอายุไปชมกันเลยค่ะ
รู้ให้เที่ยว
ผู้สูงอายุเป็นวัยที่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุต่างๆได้ง่าย เนื่องจากความจำกัดทางร่างกายและสุขภาพที่ย่ำแย่ลง สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ควรป้องกันเอาไว้เพื่อความปลอดภัยของผู้สูงอายุ โดยการดูแลและการจัดบ้านเพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อผู้สูงอายุ สามารถทำได้ง่ายๆ ดังนี้ ควรมีราวจับตามจุดต่างๆในบ้านที่ผู้สูงอายุจะได้ใช้ เพื่อพยุงตัวลุกขึ้นนั่ง ยืนหรือเดิน เช่น หัวเตียง ข้างประตู ทางไปห้องน้ำ ในห้องน้ำควรมีเก้าอี้สำหรับให้ผู้สูงอายุได้นั่งอาบน้ำ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุลื่นล้มในห้องน้ำ หรือหน้ามืดจนหกล้มครับ ในบ้านควรจัดของเข้าที่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เพราะของที่วางระเกะระกะทำให้ผู้สูงอายุเดินได้ลำบาก จนอาจเดินชนสิ่งของ หรืออาจเกิดอุบัติเหตุหกล้มได้ ควรมีแสงสว่างตามทางเดินที่เพียงพอ เพื่อให้ผู้สูงอายุเดินได้อย่างปลอดภัย เนื่องจากสายตาของผู้สูงอายุมีความพร่ามัว มองเห็นไม่ชัดเจน ซึ่งอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย หากผู้สูงอายุต้องการไหว้พระ คุณควรเป็นผู้อยู่ดูแล จุดธูปเทียนให้ รอจนท่านไหว้พระเสร็จ และพาท่านไปที่อื่นต่อ เพราะการปล่อยให้ผู้สูงอายุจุดธูปเทียนเอง อาจทำให้เกิดแผลหรือไฟไหม้ได้ครับ หากผู้สูงอายุของคุณมีอายุมาก และมักจะหลงหลงลืมลืม หรือมีสุขภาพที่ไม่สมบูรณ์ ไม่มีเรี่ยวแรง ไม่ควรปล่อยให้ท่านทำอาหารเอง เพราะอาจลืมปิดแก๊สได้ การนอนเตียงทำให้ผู้สูงอายุสะดวกในการลุกนั่งหรือเดินมากกว่าการนอนพื้น ดังนั้นควรจัดให้ผู้สูงอายุนอนเตียงมากกว่านอนพื้นครับ นอกจากนี้ยังควรให้ผู้สูงอายุมีไม้เท้าไว้ช่วยพยุงตัวในการเดิน หรือสวมใส่รองเท้าที่ปลอดภัยต่อการเดิน ก็จะช่วยลดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุไปได้มากเลยล่ะครับ
เมื่อเราจัดบ้านให้น่าอยู่แล้วสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นคือความสุขภายในบ้านค่ะ บ้านอยู่สบายแล้วนะคะ ลูกๆหลานๆค่ะ ก็จะต้องอยู่ดูแลคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย อยู่กับท่านให้ท่านมีความสุขในทุกๆวันนะคะ ในวันนี้รายการชาญชราหมดเวลาลงแล้วนะคะจะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าปลาและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
อย่างนี้อยู่อย่างชาญชรา อยู่อย่างชาญชรา อยู่ได้อย่างมีคุณค่าอยู่อย่างชาญชรา อยู่อย่างชาญชราอายุว่าเป็นเพียงตัวเลขในเมื่อหัวใจเรายังคงเปี่ยมด้วยพลัง ชีวิตเริ่มต้นอีกครั้ง เรียนรู้ก้าวเดินต่อไปอย่างชาญชรา ชีวิตเริ่มต้นอีกครั้ง เรียนรู้ก้าวเดินต่อไปอย่างชาญชรา